สวัสดีพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวตุ้มมาชมท่งเนาะ พาพี่น้องมาชมท่ง ท่งนาที่เพิ่นกำลังสิหว่านเม็ดหว่านกล้าเนาะ อันนี้ก็จักแม่นกกอีหยังต้นอีหยังล่ะเต็มอยู่ คันสิว่าข้าวโพดก็บ่แม่นกกข้าวโพดนะ เพราะว่าสาวตุ้มฮู้จักกกข้าวโพดอยู่ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งหญ้าที่เพิ่นสิเอาไว้ถ้าเกี่ยวไว้ถ้าเลี้ยงงัวยามหนาวเนาะ แต่ว่ามันบ่แม่นหญ้านา จักแม่นหยัง ถ้ามันใหญ่กว่านี้สาวตุ้มสิพามาเบิ่งเด้อ พู้นก็แม่นผักสวนคะน้าเนาะ พี่น้อง กว้างสุดลูกหูลูกตา แต่ว่าเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือผักคะน้า คันสิเก็บไปกินก็ย้านเพิ่นฉีดยา หว่านฉีดยาหั้นนะ ทางพี้ก็เป็นภูเขา อันหน่วยบัก โอ้ บัดใดอะ หน่วยอัน ที่ว่าเอิ้นว่าหัวไชโป้ หัวไชโป้นี่ บัดใดมันบ่แม่น มันสิแม่นหน่วยที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดน้ำตาลแหมพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดน้ำตาลจากอ้อยเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดจากหัวบีชเขาเอิ้นเนาะ หัวบักใหญ่หนึ่งคือหัวไชโป้ แต่ว่าบ่เป็นหัวไชโป้ ส่วนใบมันนั่นเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ด ซุมคนไทยเฮานี่ล่ะ มาเก็บเอาไปเฮ็ดอัน ผักเฮ็ดอ่อมอิหยังจั่งซี้นะ เนี่ยเพิ่นเก็บแล้วหน่วยมัน หน่วยบักใหญ่พี่น้องแหม พู้นนะ เป็นภูเขาพู้นเลย พู้นนะ ท่วมหัวท่วมหาง หอมห่วยห่วย ก็จักสิเอา คันแม่นเอาไปเฮ็ดแนวกินนี่ก็สิเอาไปต้มเป็นต้มจืดตั๊วเนาะ มีแต่หัวใหญ่ๆ พี่น้อง ก็เลยพามาเบิ่ง หัวบักใหญ่แล้วก็เป็นภูเขาสูงบักใหญ่เลยเด้ พู้นน่ะ สูงจนสิฮอดท่วมตะเว็นแหม ตะเว็นก็พวมสิตกดินเนาะพี่น้อง สาวตุ้มพามาย่างเบิ่งคราวหนึ่งเด้อ เพราะว่ามื้ออื่นนี่กรมอุตุนิยมวิทยาว่า ฝนสิตกเทิงหนาวว่าซั่น ฝนตก 100% เทเฟ่งๆ เลยเด้ว่าซั่น ก็เลยฟ้าวออกมาย่างหันใจเอาอากาศ เพราะว่าคันมันฝนตกแล้วมันก็สิเปียกสิเมียกเนาะ <coughs> ออกมาย่างมันก็สิบ่สะดวกสบาย ก็เลยออกมาย่างไว้ซะก่อน คันแม่นสิออกไปอีหลีก็ออกไปเฮ็ดงานท่อนตั๊ว เนี่ยพี่น้อง ยาวลาดฟาดตั้งแต่พู้นฮอดพี้ สูงนำเด้ ท่วมหัวเฮาพู้นเด้ เป็นคูครึ่งหนึ่ง บักใหญ่บักโต ตะเว็นก็สิตกดินแล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาไปย่างเบิ่งทางพุ้นเนาะ ว่ามันมีผักมีหญ้าอีหยังแหน่ คันมันมีต้นคะน้าพอเก็บได้ก็สิเก็บ แต่ว่าคันเพิ่นปลูกลาดฟาดแนวนี้ก็บ่เก็บ เพราะว่าย้านเพิ่นฉีดยา เรื่องของเรื่อง เนี่ยคะน้านี่ คะน้ามันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง เนี่ย แต่ว่าอันนี้บ่เก็บดอก เพราะว่าย้านหมาเยี่ยวใส่ มันสิได้กินเยี่ยวหมาเนาะ บ่ไหวเด้เนาะ กินเยี่ยวหมา เนี่ยคะน้าแท้ๆ แล้วนี่ โอ้ย มีแต่ยอดงามๆ พี่น้อง แต่ว่าจักเพิ่นฉีดยาบ่ฉีดเนาะ งามปานนี้ก็ย้านฉีดยานั่นแหล้ว ฉีดยาหั่นผัดสิแอกแซกสะแมกแมก เนี่ย ต้นบักใหญ่เลยต้นนี้ แต่ว่าย้านเยี่ยวหมาเนาะ สิไปหาเบิ่งอยู่ในป่าเลิกๆ พุ้นละ บ่อนเขาบ่ย่างหมา หาเทื่อมันมี แต่ว่าย่างแถวนี้ก็ย้านเห็บหมาอีกเด้บาด มีแต่แนว เพราะว่าคันย่างหมาแล้วมันก็ต้องมีเห็บหมาเนาะ ขูออกขูลง ใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้ว เพิ่นก็พากันแต่งสวนแต่งหยังไว้เด้ เบิ่งแหน่กกไม้กกนี่ ใหญ่เป็นตามีผีหลอกค่ะ เอามื้อนี้แต่ละมื้อผีออก พุ้นน่ะ ตะเว็นพวมสิตกดินพี่น้องเอ้ย ชาวนาเพิ่นก็ไถฮุดแล้วเด้ พู้นน่ะเป็นมะโลกโคกเคกนั่นสิแม่นไถฮุด บาดนี้อันนี้ก็ไถแบบว่าให้มันคาดพร้อมนะ ว่าล่ะ เขาเอิ้นไถแล้วก็คาด งามคักว่า พู้นกองฮอดพู้น อันนี้ก็ไถแล้วแล้ว หัวมันที่มันแตกเนาะ เจ้าบ่เอาเนาะ เต็มอยู่ ไถแล้วล่ะ โอ้ย ตะเว็นคือมางามแท้พี่น้อง ตะเว็นพร้อมสิตกดิน เนี่ย ฝั่งนี่ก็ผักคะน้าเนาะ เอาไปผัดน้ำมันหอย โอ้ย แซ่บ ไปเบิ่งทางพุ้น ไปเบิ่งทางพุ้นว่ามันสิมีหยังแหน่ ย่างป่านี่ของมักเด้สาวตุ้มนี่ ย่างได้เบิดมื้อ โอ้ย ผักมีแต่ยอดงามๆ พี่น้อง มีแต่ก้านใหญ่ๆ แหม ผักคะน้า ฝรั่งบ่ฮู้จักกินบ่นี่แหม ตำน้ำพริกกะปิ คือแซ่บเนาะ พุ้นน่ะ สวนผักพี่น้องเอ้ย ได้เป็นเมียเจ้าของฟาร์มนี่กะสิได้เอาแฮงของเอาพุ้นเด้เนาะ เฮ็ดเวียก โอ้ย บ่เป็นดอก ห้วย เฮลิคอปเตอร์แล่นมาแล้วพุ้น แล่นหันๆ แหม เฮลิคอปเตอร์แหม เอาคนป่วยไปส่ง ย่างมาเรื่อยๆ ว่ามันสิมีผักคะน้าให้เก็บไหม ทางนี้บ่มี ต้องไปอีกทางหนึ่งเนาะ บ่เป็นหยัง ถือว่ามาย่างเล่นออกกำลังกาย มีอยู่บ่อนเก็บ แต่ว่ามันย้านเพิ่นฉีดยาเนาะ พุ้นน่ะ ชาวนาเพิ่นคาด ไถแล้วก็คาด บรรยากาศได้ บรรยากาศงามเนาะ สวนเขียวๆ พุ้น สวนอิหยังบุ เดี๋ยวสาวตุ้มสิพาย่างไปเบิ่ง ว่ามันเป็นสวน คิดว่าน่าสิเป็นมันฝรั่งเนาะพี่น้อง ย่างไป ไปฮอดพุ้นแล้วก็คืนเมือดอก เพราะว่ามันค่ำล่ะ ตะเว็นสิตกดินเนี่ย ย้านผีหลอก โอ้ย ผักคะน้าคักๆ สวนนี่บังเนี่ย คือมาอยากได้แท้ อยากได้ก็บ่กล้าเก็บแล้วเนาะ เพราะว่าย้านเพิ่นฉีดยา ฉีดยาฟลูออริดอนตายคลอเด้ กินในปริมาณที่มันเฮ็ดให้เฮาเบื่อ มันก็สิเบื่อเด้เนาะ ไปเก็บเอาผักคะน้าเหี่ย อันเพิ่นบ่ได้ปลูกนะ เพิ่นจั่งบ่ฉีดยา อันนี้เพิ่นฉีดยาย้าน เพราะว่าเพิ่นปลูกเอาผลิตภัณฑ์มัน หาเทื่อเพิ่นฉีดยานะ หามันเถอะ มันบ่จืด ผักคะน้าอีหลีพี่น้อง แม่นผักคะน้าหรือผักกาดจ้อน ผักคะน้า โอ้ย อ่อนซ้อน อย่างหลายเลย เป็นสวนพุ้นน่ะ มาย่างเบิ่งก็มีแฮงดอกสาวตุ้มน่ะ ย่างฮอดนี่ก็สิตีกลับ เพราะว่าย่างไปไกลมันสิไกลกว่าเก่า มันสิเมื่อย Patate นี่แปลว่า potato แปลว่ามันฝรั่งเนาะ ภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้น patate อันส่วน CH นี่ก็คือสวิสเนาะ เป็นตัวย่อของสวิส บ่แม่นชาแนลเด้ เขาก็ติดไว้ว่ามันฝรั่งสวิสเพิ่นว่า นี่ล่ะ เป็นสวนมันฝรั่งทางหลังนั่น แต่ว่าสาวตุ้มบ่ไปดอก มันต้องย่างอีกไกลเติบ สิโง่คืนเมือทางพุ้น ทางพุ้นบักไกลหนึ่ง ต้องย่างจั่งสิฮอดบ้าน พุ้นน่ะ บ้านสาวตุ้มอยู่ในเมืองน่ะ มันต้องย่างอีกเกือบ บ่แม่นสิ 2 กิโลพุ้นบ่ นี่ก็เหื่อแตกเหื่อแตนล่ะ ผักคะน้าพี่น้องเอ้ย งามคัก เต็มอยู่นี่ แต่ว่าห้ามเก็บ เก็บบ่ได้ ย้านมันเบื่อ ต้องไปทางพุ้น ทางพุ้น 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 ไปเก็บทางพุ้น มันจั่งหม่องที่สาวตุ้มเคยเก็บประจำนา มันจั่งบ่แม่นผักปลูก เขาเอิ้นว่าผักเหี่ย ผักเหี่ยนี่คือเพิ่นบ่ได้ปลูก คันเพิ่นบ่ได้ปลูกนี่เพิ่นก็บ่ฉีดยา เพิ่นบ่ฉีดยา เฮาก็บ่ แพ้ยาบ่เจ็บเป็นเอ็นอุ่น เพราะว่ามันบ่ได้ฉีดยา เป็นผักปลอดสารเนาะ อันนี้ก็หาเทื่อเพิ่นฉีดยาเนาะ กินเข้าไปแล้วตายทำหมาเฮ็ดจั่งใด เอ๊ะ เสียงนกน้อยๆ จุจี้จุจี้ มื้ออื่นก็ฝนตกเด้ลูกหล่า หาหม่องส้นหม่องเซาเด้อ มันสิหนาวเด้ เว้านำนก สาวตุ้มน่ะ เว้านำนกหนูปูปีก ย่างแถวนี้มันมีคนมาย่างหมา สาวตุ้มก็ย้านเห็บหมามันขึ้นขาขึ้นแข้ง เอาตามความจริง มื้อนี้อาบน้ำแล้ว อาบแล้วก็ออกมา คันย่างไวหลายเหื่อก็สิออก เหื่อออกมันสิได้อาบน้ำอีก มันบ่อยากอาบนะ มันค่ำแล้ว โอ้ย นกน้อยอยู่ทางในพุ้น เต้นขะเยาะขะแยะ กระรอกหลายแท้เด้แถวนี้ พร้อมสิตกดินแล้วพี่น้อง ตะเว็น ดึงไว้ก็บ่ฟังนะ ตกก็ตกตั๊ว อย่างงามเลยเนาะ ตะเว็น ตะเว็นตกดินแล้ว บาดนี้ก็พระจันทร์ก็สิขึ้นมาในอีเกิง แต่ว่ามื้อนี้มื้อผีออก ต้องฟ้าวเมือบ้าน เดี๋ยวผีมา สังสะสังสะมาแล่นบ่ทันเด้ สิย้านเด้ ผีหลอก ผีมาหาขอขนมในมื้อนี้ ฟ้าวเข้าบ้านเข้าบ่อนเข้าเฮือน อัดประตูแน่นจอมบอม ไผมาเกาะมาคดมากดออดก็บ่ปากบ่ติง มิดจิลีปานจุจีเข้าขวย แต่ว่าชั่วโมงนี่ ตะเว็นสิลงไปตก งามคัก มัก ฟ้าวเบิ่งตะเว็น ฟ้าวฉวยโอกาสช่วงมันงามๆ เนาะ เพราะว่ามื้ออื่นว่าฝนตกฝนลง ฝนตกนี่ก็เปียกจื้นหนาวแฉะอันนา ออกมาย่างเลาะแซงแซะแซงแซะจั่งซี้บ่ได้เด้ พาพี่น้องมาเบิ่งความงามของธรรมชาติ คันแม่นบ้านเฮาก็นาตีนบ้านเนาะ ว่าตีนบ้านก็เกือบ 2 กิโลได้ย่างมานั่น ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสาวตุ้มแหน่เด้อ อยากเบิ่งวิวงามๆ กะ ถ้าจอบเบิ่งกดกระดิ่งนำแหน่ มันจั่งสิเห็น ซั้นบ่เห็นเด้ ส่งพี่น้องป้องปายเข้าบ่อนอยู่บ่อนนอนกับตะเว็นตกดิน สาวตุ้มก็สิเมือบ้าน หาเฮ็ดแนวอยากแนวกินไว้ถ่าลูกเด้ มื้ออื่นสาวตุ้มก็เฮ็ดเวียกคือเก่า มื้อนี้หยุดมื้อหนึ่งไปหาหมอ หาหมอแล้วก็มาพักผ่อนนิดหน่อย เอาขยะออกมาถิ่มแล้วก็พาพี่น้องย่างมาเบิ่งตะเว็นนี่ล่ะ ว่าสิมาเก็บผักนั่นล่ะ แท้ๆ อีหลีนั่น แต่ว่าผักมันมาบ่ถืกทาง ก็พอฮู้อยู่ดอกว่าทางนี้มันบ่มีผัก แต่ว่าอยากมาย่างเล่นทางนี้ซื่อๆ เพราะว่าทางเก่ามันก็ย่างเบื่อแล้วเนาะ มื้อใหม่ฝนเซาตกพู้นล่ะ จั่งสิกายไปทางพู้น ไปหาเก็บผัก พู้นกาเป็นกำๆ อยู่ มัน ชาวนาเพิ่นไถนาเนาะ มันก็มีขี้กระเดือน ก็สิไปหากินขี้กระเดือนก็บ่จักแล้ว อันผู้เพิ่นไถนานั่นก็ค่ำมืดเพิ่นก็เซาเด้ แม่นรถไถนาเพิ่นสิมีไฟเพิ่นก็เซาเด้ เพราะว่ามันต้องเซานะ ฝรั่งเพิ่นบ่เขียวค่ำเขียวคืนเฮ็ดคือคนบ้านเฮาเนาะ ฮอดเวลาพาแลงพางายเพิ่นก็เซาจอดมิดอิ่มซิมเมือบ้านอาบน้ำอาบท่า มื้ออื่นเช้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ บ้านเฮาละเฮ็ดหามรุ่งหามค่ำ เอาแฮงผองเอา โอ้ย ว่าซั่น เนี่ย ยังอยู่หลายงานอยู่ พุ้นน่ะ นกบินเซินบินแซว มันไปหากินหนอนเนาะ กินอันนั่นนะ กินนั่น กินขี้กระเดือน สาวตุ้มว่าเด้ มื้อนั้นเห็นนกอันสีขาวเต็มหนึ่ง มันมาหากินขี้กระเดือนเนาะ นั่นเด้ เพิ่นจอดน่ะ รถไถ ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดีนั่น ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง เสน่ห์น้ำปรุง ไอ้หนุ่มเมืองกรุงเลิศร้อย ไถไร่ จนไถมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้าสร้อย 5 ปีกว่า ตั้งตารอคอย หรือน้องกลอย ไปเป็นเมียน้อย นายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน โอ้ย อีกาไล่นกน้อยแม่พี่น้อง บ่ให้นกน้อยอุไรพรไปกินหนอน ไล่นกตะพืดตะพืดเลย แตกหนี ไปละนก บินขึ้นหลักไฟเลย เพราะว่าย้านกาตอดเนาะ กาโตบ่ใหญ่ไปเนาะ บ่กล้าแบกน้ำหนักติ